Augment แรกที่ผมจะแนะนำก็คือควรจะหยิบเป็น Augment Econ นะครับในช่วง meta นะตอนนี้นะ Augment Econ จะดีที่สุดเดี๋ยวก็มาลอง roll กันดูนะครับว่ามันจะมี Augment Econ อะไรที่ดีๆบ้างนะครับแล้วผมรีเจอตัวของ Slammin เป็น Augment Econ ที่ค่อนข้างจะดีนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราใส่ไอเทมให้ตัวละครเหมือนเราได้รอบละสองบาทเลยนะครับเพราะว่ามันจะให้สอง อี เอ็กซ์ พี นั่นเองนะก็คือเป็นอีกหนึ่ง Augment Econ ที่ผมค่อนข้างจะหยิบบ่อยอยู่เหมือนกันเลยครับใน ส่วนของ Augment สีทองอะเนาะก็แผนในหัวผมเหมือนเดิมเลยครับผมจะทำคอนเทนต์หมีจริงนะครับในวันนี้เพราะว่าช่วงนี้หมีมันเป็น meta อยู่นะครับก็แนะนำว่าถ้าเกิดจะรีบเก็บ rank ก็ควรจะเล่นนะเพราะผมได้ยินข่าวมาแว่วๆว่า patch หน้าหมีมันจะโดน nerf นะครับผมไม่รู้ว่ามันจะโดนหนักโดนน้อยอะไรสักแค่ไหนนะก็ถ้าเกิดเป็นช่วงนี้เป็น meta อยู่ก็พยายามเล่นให้ได้ rank เยอะที่สุดแล้วกันนะครับในคลิปนี้ก็ผมเคยทำไอตัวของหมีกับแอดไปสองคลิปแล้วใช่ไหมคลิปนี้ผมก็เลยจะมาลองเปลี่ยนตัวของบอร์ดบ้างนะครับก็จะเป็น meta ของหมีจิงซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะเก่งกว่าตัวของหมีแอดอีกนะเพราะว่าผมเคยเล่นหมีแอดอะแล้วผมเจอหมีจิงอะผมแพ้เว้ย <laughs> เชื่อคือหมีจิงแม่งเก่งกว่าหมีแอดเฉยเลยเนาะ โอเคตอนนี้ผมก็เจอเป็นนาแล้วก็ตัวของมนโดนะผมเลยคิดว่าผมน่าจะทำเงินสิบบาทโดยการขายตัวของมอไฟทิ้งนะครับแล้วก็เอามนโดลงไปแทนนะจะทำเงินสิบบาทนะครับเพราะว่าผมอยากจะรีบขึ้นเวลแปดไป roll หาตัวนั่นเองแล้วก็เอาตัวของ power up มาลุ้นกับตัวของนานะครับดูว่ามันจะออกเป็น golden age ให้เราไหมแต่เหมือนจะไม่มีนะครับผมก็เลยหยิบเป็น attack expert ละกันก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรครับหยิบอะไรได้ก็หยิบไปก่อนละกันแต่จริงๆคือถ้าเกิดต้นเกมเราได้ไอตัวของ Golden Age ให้นามันจะเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับมันจะเสกเงินให้เราได้ประมาณเกือบ สิบถึงยี่สิบ บาทเลยนะเออถ้าเกิดเรามีกุนซูนี่คือยี่สิบบาทเนี่ยมีให้เห็นแน่นอนแต่ถ้าเกิดไม่มีก็อาจจะได้สักเกือบสิบบาทอะไรประมาณนั้นซึ่งมันก็ดีแล้วนะครับเพราะว่าต้นเกมเราต้องรีบทำเงินให้ถึงห้าสิบบาทให้ได้เร็วอยู่แล้วแล้วถ้าเกิดมีนามันช่วยเร่ง econ ให้มันก็จะเป็นอะไรที่ดีมากๆอะเนาะโอเคตอนนี้ผมก็เหมือนบอร์ดจะอ่อนลงนะเพราะว่าผมไปขายตัวแท้งสองดาวนะครับมันก็เลยทำให้บอร์ดผมอ่อนแล้วผมก็น่าจะเล่น lose streak แล้วจากที่บอร์ดควรจะ win streak ได้แต่ก็ไม่ได้ซีเรียสแล้วครับแต่เล่นแบบนี้มันทำให้เราค่อนข้างจะเสียเลือดเยอะนะในช่วงต้นเกมนะครับถ้าเกิดผมมีมอลไฟสองดาวมาช่วยยื้อตรงนั้นน่ะผมอาจจะ save เลือดได้ดีนะครับแต่คืออันนี้คือผมโดนเต็มบอร์ดเกือบทุกบอร์ดเลยนะแต่ก็ไม่ได้ซีเรียสครับเพราะว่าเรากะไปเล่นเวลแปดอยู่แล้วมัน comp วัดดวงอยู่แล้วว่าถ้าเกิดเราขึ้นแปดไปเราเจอหมีสองจิงสองยังไงเราก็มีโอกาส top four ได้เยอะแน่นอนนะครับต้นเกมเสียเลือดไปก่อนไม่เป็นไรครับเอาเงินให้ได้เยอะที่สุดซะดีกว่าเพราะว่าต้นเกมอ่ะเลือดอ่ะสำคัญน้อยกว่าเงินนะครับช่วงต้นเกมเงินสำคัญเยอะมากๆนะแล้วช่วงท้ายเกมอ่ะจะเป็นเลือดนะครับในการสำคัญกว่าเงินนะอันนี้คือต้องแยกกันนิดนึงนะครับเพราะว่าบางคนกะการใช้เงินไม่ถูกอะไรแบบนี้ใช่ไหมคือท้ายเกมอ่ะเงินมันสำคัญน้อยกว่าเลือดนะครับเพราะว่าท้ายเกมเลือดมันจะเสียเยอะนะถ้าเกิดเราแพ้นะครับต้นเกมเสียไปครับเลือดไม่เป็นไรพยายามเก็บเงินให้ได้เยอะที่สุดดีกว่าเพื่อที่จะไปตั้งบอร์ดที่เราต้องการนะเนาะโอเคนี่ผมก็จบ stage สองขึ้น stage สามแล้วนะก็ได้มาเป็นสี่ Juggernaut แล้วผมก็เลยอ่าได้นาสองดาวมาด้วยผมก็เลยเปิดเป็นอ่า Duelist ซึ่งตัวของไคสะผมมีไง ผมก็เลยเอาลงไปนะครับ ซึ่งบอร์ดก็ไม่ได้แข่งอะไรขนาดนั้นหรอกครับ เพราะว่าตัวแท้งผมมันดาวเดียวหมดเลย ก็คิดว่าน่าจะแพ้อยู่ ส่วนเรื่องไอเทมนี่ผมจะไม่สแลมนะครับ เพราะว่าผมจะทำเป็นตัวของ บี เอส ให้ตัวของหมีนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดหมีมันไม่ได้ของ บี เอส มันจะอ่อนนะ ทุกคนอันนี้คือเรื่องสำคัญนะครับหมีควรจะมีของ สาม ชิ้นเลยนั่นก็คือ Edge of Night ไอ อี Cycle Fail ควรจะมีนะครับ ส่วนตัวของจิงอ่ะเราไม่ได้ซีเรียสเหมือนตัวของแอดนะที่ต้องมีคุณซูกับคาเคนจิงเราสามารถใส่เป็นอะไรก็ได้ครับ ขอให้มันมีไอเทม scaling สักชิ้นหนึ่งอ่ะไม่ว่าจะเป็นคาเคนหรือกุนซูก็ตามนะครับ ใส่ให้มันเลยจะดีที่สุดนะ แต่จริงๆก็ถ้าเกิดได้เป็นของ damage อะไรก็มาใส่ให้มันก็ได้นะครับ ในเกมนี้ผมก็ไม่ได้ของ บี เอส ให้จริงนะ ซึ่งมันก็เก่งพอที่จะแบกได้อยู่นะครับ อ่ะโอเค ส่วน augment ที่สองนี่ผมก็คิดอยู่แล้วว่าเอาอะไรดี ตอนแรกจะเอาเป็นไอตัวของ augment ลูชดอแต่ผมลอง re ดูแล้วแม่งได้เป็น augment ที่ผมชอบที่สุด <laughs> Invested แล้วทุกคนก็น่าจะเห็นในหน้าปกอยู่แล้วว่าคลิปนี้ผมทำเป็น Lee Sin สามดาวได้ก็ไม่ต้องดาวอยู่แล้ว ถ้าเกิดจะทำห้าบาทสามดาวได้ แม่งต้องมี augment นี้เข้ามาเกี่ยวซะเป็นส่วนใหญ่อยู่แล้วครับ ทุกคลิปที่ผมทำอะ augment เนี้ยคู่กับตัวห้าบาทสามดาวตลอดก็ในคลิปนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะเนาะเดี๋ยวก็มาดูกันว่าเรื่องราวระหว่างทางที่จะไปจบตรงนั้นน่ะมันเป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งบอกเลยว่ามันไม่ได้ง่ายนะทุกคนมีโอกาสตายได้เยอะอยู่นะครับ เพราะว่าในช่วง stage สามเนี่ยผมก็ยังบอร์ดไม่ได้แข็งพอที่จะ save เลือดได้เลยเลือดผมก็ยังไหลเรื่อยๆเลยครับตอนนี้ก็คือเหลือเจ็ดสิบสี่แล้วนะจบ stage สามนี่ผมคิดว่าเลือดผมอาจจะเหลือไม่ถึง ห้าสิบ ด้วยซ้ำนะกับบอร์ดที่เป็นอยู่ตอนนี้นะครับ ผมน่าจะต้องตั้งบอร์ดตอนช่วงเวลเจ็ดนิดหน่อยนะเพื่อที่จะ save เลือดนะครับ เดี๋ยวก็มาดูกันว่าผมจะตั้งได้หรือเปล่านะ ไม่งั้นคือผมอาจจะเหลือเลือดไม่พอที่จะไปเล่นท้ายเกมได้เลยนะทุกคน แล้วก็มาถึงช่วงที่ผมพูดไปในตอนเมื่อกี้แล้วนะครับ ว่าผมควรจะตั้งบอร์ดตอนเวลเจ็ดนิดหน่อยนะ เพราะว่าผมอยากจะ save เลือดบ้างนะครับ เพราะถ้าเกิดผมยังตั้งบอร์ดไม่ได้ในช่วงสี่ต้นๆเนี้ย stage สี่ต้นๆเนี่ยผมมีโอกาสที่จะเสียเลือดเยอะมากนะ ผมพยายามจะตั้งบอร์ดให้มันประหยัดเลือดอะท้าให้เยอะที่สุดนะ เพื่อที่ท้ายเกมผมจะได้มีเลือดพอที่จะเล่นทำอะไรแปลกๆจาก Invested ได้นะครับ อย่างเช่น ห้าบาทสามดาวเป็นต้นนะเนาะนี่ผมก็เลยลอง roll ดูนะ เจอมาเป็นจริงนะครับ ตอนแรกก็ได้แอดมาแหละ แต่มันไม่ได้อยากเล่นขนาดนั้นอะส่วนตัวผมอยากเล่นจริงมากกว่า เพราะว่าผมหาธนูไม่ได้แล้วเว้ยธนูมันหายาก แอดมันต้องมีกุนซูกับคาเคนนะครับมันถึงจะเก่งอะแต่ถ้าเกิดผมมีกุนซูคาเคนผมจะเล่นนะแอดอะแต่ที่ผมมีแค่คาเคนชิ้นเดียวผมเลยคิดว่าผมไปเล่นจริงดีกว่า แล้วก็ใส่เป็นของไอเทม damage ให้มันอะไรก็ได้ครับเพราะว่าจริงอะส่วนตัวผมว่ามันไม่ได้ซีเรียสเรื่องไอเทมเท่าแอดอะเนาะผมเลยอ่ะโอเคเล่นเป็นจริงแล้วกันเดี๋ยวแอดผมก็จะขายทิ้งนะครับตอนนี้ผมก็ใกล้จะขึ้นเวลแปดได้แล้วนะขาดอีกแค่ประมาณสี่สิบกว่าบาทก็เดี๋ยวน่าจะขึ้นตอนรอบประมาณสี่ขีดหนึ่งนี้แล้วครับ แล้วก็แอดนี่ผมไม่น่าเล่นแน่นอน น่าจะขายทิ้ง แต่ก็แอบลังเลแหละ ผมก็เลยเก็บไว้ก่อน ส่วน power up นี่ผมลืมใส่นะเมื่อกี้ก็เลยเสียเลือดไปอีกแล้วนะครับ เลือดเหลือ สี่สิบเจ็ด แล้วตรงนี้ ส่วนจิงก็ที่จะแนะนำนะครับ power up มีอยู่หนึ่งชิ้นที่ผมชอบมากๆเลย ไม่รู้ว่าทุกคนจะได้หรือเปล่านะคือตัวของ Hyper Active นะครับ ที่ความสามารถก็คือถ้าเกิดเรา ฆ่าหรือว่า assist ได้อะมันจะเร่งความเร็วโจมตีให้เรา ซึ่ง skill ของจิงมันเป็นคล้ายๆกุนซูครับ ยิ่งตีมันก็จะยิ่งตีเร็วเรื่อยๆก็แนะนำว่าถ้าเกิดได้อันนั้นมามันจะดีมากๆนะ Hyper Active นะครับทำให้จิงเราเก่งขึ้นแบบเยอะๆเลยอะก็ถ้าเกิดไม่เจอก็เป็นอะไรก็ได้ครับ power up damage อะไรก็ได้ ก็ไม่ได้ซีเรียสมากๆนะครับ ส่วนตัวของหมีก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วมั้งทุกคนก็คือเป็นพวกของ Serious Slam ก็ได้ หรือไม่ก็เป็นพวก damage อะไรก็ได้ครับไอที่ว่า power up ที่ลดเลือดก็ได้นะ ลดเลือดแล้วจะเพิ่ม damage amp แบบนั้นก็ได้เหมือนกัน เดี๋ยวมาดูกันว่าเกมนี้ผมจะหยิบเป็นอะไรนะครับและนี่ผมก็ขึ้นแปดเรียบร้อยนะ ผมเลยตัดสินใจชิง roll ก่อนนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกเลยว่ามีคนเล่นซาการเดียนอยู่เหมือนกัน แล้วก็มีคนจะเล่นหมีเหมือนกัน ผมเลยได้ได้เปรียบตรงที่ผมมี invested นะครับ ผมเลยตัดสินใจชิง roll ก่อนแล้วผมได้มี สอง ดาวเรียบร้อย ก็อย่างที่ผมเคยพูดไว้นะครับในคลิปไหนนี่แหละว่า ถ้าเกิดเราเล่นตัว carry อ่ะที่เป็น fighter กับตัวของ backline คู่กันอ่ะตัวที่ควรจะทำเป็น สอง ดาวให้ได้ก่อนนั่นคือตัว fighter นะครับ ส่วนตัว backline ถ้าเกิดเรามีเป็น item scaling ให้มันไม่จำเป็นต้อง สอง ดาวก็ได้นะ ถ้าเกิดหาไม่เจอนะครับ อย่างเช่นตานี้ผมก็น่าจะจิ้งดาวเดียวไปยาวๆเลย ส่วนหมีนี่ผมได้ สอง ดาวไปแล้ว ผมค่อนข้างจะโล่งใจแล้วว่า ผมมีโอกาสที่จะ comeback ได้เยอะมากๆนะครับ เพราะว่าตัวของ fighter ถ้าเกิดมา สอง ดาวมันจะได้ทั้งเลือดได้ทั้ง damage ได้ทั้งอะไรต่างๆนานาเกาะเกิดอะไรเงี้ย แล้วมันเป็นตัวที่ต้องเข้าไปชิดไงสองดาวมันจะดีกว่านะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นตัว backline เราแค่ยืนยิงเฉยๆนะครับ มันสามารถ scaling จาก item ได้แบบเนี้ยไม่จำเป็นต้อง สอง ดาวก็ได้นะครับ ดาวเดียวมันก็พอมี damage ที่จะแบกบอร์ดได้เหมือนกันนะ โอเค ส่วน augment ที่สามนี่ผมก็คิดว่าหยิบเป็น rolling for day ไหมแต่ไม่เอานะครับแต่มันจะโลภเกินผมเลยหยิบมาเป็น item แล้วกัน เพราะว่าผมต้องการ item นะบอร์ดนี้มันต้องการ item เยอะนะครับ แล้วแม่งได้ธนูมาเยอะเหลือเกินกับบอร์ดที่ผมขายแอดไปแล้วด้วย แต่ว่าก็ไม่ได้จะเล่นแอดแล้วแหละ เพราะว่าผมได้ป๊อปปี้มา สอง ตัวแล้วด้วยนะครับ เจอเซราฟีนะ แต่ว่าเราไม่ได้ใช้นะครับผมก็เลย roll ทิ้งไปเราเจอเป็นเชนนะครับ แล้วได้มาเป็นนา ตอนนี้ผมก็น่าจะขายนาตัวนี้ทิ้ง แล้วก็เดี๋ยวย้ายของย้าย power up มาใส่ให้จิงกับหมีแทนแล้ว เพราะว่าผมต้องตั้งบอร์ดแล้วนะครับ ส่วน item นี่ก็อย่างที่บอกเลย item ผมไม่ได้ดีเลยเห็นไหมได้มาจากรอบ creep ก็เป็น item อะไรก็ไม่รู้ ถ้าเกิดผมฝืนไปเล่นแอดเนี่ยมีโอกาสที่จะไม่รอดนะนี่ผมเลยคิดว่าผมน่าจะทำเป็น red buff ดีกว่าไหมดีกว่าสองคาเคนดีกว่านะครับอ่ะเป็น red buff แล้วก็ blue buff ดีกว่าเนี่ยจิงก็ใส่ของแบบนี้ก็ได้ทุกคน อย่างที่บอกเลยว่าขอให้มันมี item scaling หนึ่งอันอะยังไงแม่งก็เก่งแล้วเว้ยส่วนหมีก็เดี๋ยวหาดาบให้มันอีกชิ้นหนึ่งผมก็จะได้เป็นของ บี เอส ให้มันแล้วแล้วดูเลือดผมตอนนี้ทุกคนอยู่ที่โหลเลย และนี่เลย power up ที่ผมบอกนะครับไอ one of eight อะไรนี่แหละชื่อนั่นแหละที่มันจะลดเลือดเหลือประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็จะได้พอไอ้ damage amp มาแทนอ่ะ อันนี้คือดีนะหมีเราจะแรงมากๆนะครับ ก็ควรจะมีก็จะดีแต่ถ้าเกิดไม่มีก็เป็นอะไรก็ได้ครับ เกี่ยวกับ damage ให้หมีอ่ะไอตัวของ Stretchy Arm ก็ได้นะ ที่ยิ่งฆ่าได้ยิ่งตีไกลแบบนั้นก็ได้เหมือนกันหมีมี power up ที่ใช้ได้หลายอย่างเลยนะทุกคนก็ลองหาหาดูชอบอันไหนก็ลองเล่นอันนั้นดูครับ แต่อย่าให้มันตลกแล้วกันยังไงมันก็เก่ง โอเคครับมา roll กันต่อก็อยากหาตัวของป๊อปปี้สองดาวให้ได้นะ เพราะว่าผมอยากจะให้ตัวป๊อปปี้มันสามารถค้ำ fight ได้เนาะก็ลอง roll ดูนะ เพราะว่าถ้าเกิดผมฝืนเก็บเงินขึ้นเวลเก้าแล้วผมหาป๊อปปี้ไม่เจอนี่มันจะหยาบมากๆเลย แล้วผมเรียบร้อยครับได้ป๊อปปี้สองดาวมาแล้ว และบวกกับผมได้ item ของ Duplicator มาจากรอบคีฟของ stage สามด้วย ในหัวผมคิดแล้วว่าไอเกมนี้ไม่ สี่ บาทก็ ห้า บาท สาม ดาว แน่นอน something someone แน่นอน เพราะว่า dupe ทองแม่งช่วยเราได้แน่ตอนนี้เดี๋ยวก็มาดูกันว่าผมจะสามารถ comeback กลับมาได้ไหมนะครับกับเลือดที่เหลืออยู่ตอนนี้คือ สามสิบสี่ ที่ low เลยนะครับสถานการณ์คือไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นะตรงนี้นะครับ มาถึงในรอบ item นี้ผมก็ได้ดาบเรียบร้อยนะ เพราะว่าต้องการดาบให้หมีจริงๆ หมีมันต้องการของ สาม ชิ้นจริงๆเว้ย อย่างน้อยแม่งต้องมี ไอ อี กับตัวของ Edge of Night อะถ้าเกิดไม่มี สอง ชิ้นนี้หมีเราจะอ่อนลงมากนะ ส่วน Best in Slot ของอีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นตัวของ Cycle Fail นี่แหละ แต่ถ้าเกิดไม่เจอก็ใส่เป็นอะไรก็ได้ครับ คิว เอส เอส ก็ได้กัน ซี ซี ก็ได้ แต่ยังไงก็แนะนำว่าควรจะเป็น Cycle Fail นะจะดีที่สุดนะครับ อันนี้ผมก็ตัดสินใจ roll จาก roll ฟรีนิดหน่อยนะ แล้วก็ได้มาเป็นซาย่าเรียบร้อยนะ เพราะว่าผมต้องการซาย่ามาเปิดเป็น Star Guardian เพิ่มนะครับ เชนเราไม่ได้ใช้นะบอร์ดนี้นะครับ เพราะว่าเออเชนมันจะไปในบอร์ดของแอดกับหมีนะ เพราะว่ามันจะเปิดแบชชั่นกับเอ็ดลอดใช่ไหมแต่ว่า Star Guardian มันมีแบชชั่นกับเอ็ดลอดอยู่แล้วนะครับ นั่นก็คือตัวของเรลแล้วก็ตัวของซาย่านั่นเอง แล้วทำให้ Star Guardian เรามันรวมกลุ่มกันได้เยอะมากด้วย มันจะทำให้ได้ stat เยอะมากขึ้นนะครับจริงเราก็จะเก่งขึ้นบ๊อบบี้เราก็จะเก่งขึ้นนะนะ แล้วถ้าทุกคนจะมาเล่นบอร์ดนี้แล้วดันเผลอๆได้ตัวของตา Star Guardian มานี่คือเอามาใส่ให้หมีแทนตัวของ Striker Fail ได้เลยนะทุกคนมันจะเก่งมากๆนะครับ ก็จะทำให้หมีเราได้ stat ของ Star Guardian มาด้วยนะ คือแม่งเก่งจริงๆ ก็ลองเอามาใส่ดูได้ แต่ในเกมนี้เหมือนผมจะไม่ได้เนาะ ก็เลยใส่เป็นของ บี เอส สาม ชิ้นไปก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดบอร์ดเราอ่ะมีไอมีตัวของ unit อะลงได้ สิบ ตัวใช่ไหมเวลสิบเราจะเป็นสล็อตของ Lee Sin นะครับ มันจะเปิด trade แบบพอดีเป๊ะๆ เป็น trade สวยมากๆ ผมเลยค่อนข้างชอบบอร์ดนี้นะครับ และในรอบนี้คือผมตัดสินใจ tempo มาเลยนะ ขึ้นเวลเก้านะครับ กับเงินที่เหลืออยู่ไม่กี่บาท แต่ผมต้องขึ้นแล้วครับ เพราะว่าผมต้องตั้งบอร์ดและเลือดเราเหลือไม่ได้เยอะนะครับ แล้วถ้าเกิดเรามีแผนจะไปทำอะไรที่มันเวอร์ๆการ tempo ให้ได้แบบจังหวะเป๊ะๆนี่สำคัญมากๆนะ ผมเลยตัดสินใจขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็ roll หาตัวของบัมให้ได้ แล้วก็เจอเรียบร้อยครับ เปิดเป็นซีลูชาดอสี่ Star Guardian ได้ตามแผนที่วางไว้แล้ว ก็นั่นแหละครับผมก็แอบเก็บหมีมานะ แต่ว่าน่าจะทำสามดาวไม่ได้ครับตอนนี้เพราะว่าหมีช่วงนี้มันเป็น meta มากๆนะ มันหายากมากนะครับ ต่อให้มี dupe อันหนึ่งก็เหอะยังไงก็ทำไม่ได้แน่นอน มันมีคนเล่นเยอะนะครับ แผนผมเลยมันลึกกว่านั้นหาบาทสามดาวแน่นอนตอนนี้นะครับที่ผมคิดไว้นะเพราะว่าบอร์ดผมค่อนข้างจะ cap แล้วเหลือแค่หาบั้มสองดาวเองครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นนะถ้าเกิดผมจะเก็บเงินกลับมาที่ เจ็ดสิบ บาทก่อนแล้วค่อย roll หาบั้มมันก็ยังทันอยู่นะ เลือดเราก็ค่อยๆเด้งขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้คือสถานการณ์บอร์ดเรานี่คือ ปะปะเป็นเรื่องอ่ะใครเจอเราอ่ะบอกเลยว่าปะปะเป็นเรื่องแน่นอน <laughs> เอาเราไม่ลงแน่จากที่ scout ดูตรงนี้นะยังไม่มีใครแบบบอร์ดทันเราเลยอะ tempo เรามันลึกกว่าชาวบ้านเขานะครับตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นอย่างที่ผมพูดหรือเปล่านะตอนนี้ก็จบ stage สี่เรียบร้อยนะเดี๋ยวก็ถ้าเกิดได้ของมาในรอบนี้ผมก็จะภาวนาให้มันออกเป็นของแท้งให้ได้เยอะที่สุดนะเพราะว่าผมต้องการของให้ป๊อปปี้นะครับป๊อปปี้นี่ก็แนะนำให้มีของสามชิ้นหลักเลยนั่นก็คือเอาเป็นสองชิ้นหลักแล้วกันนั่นคือ Even Shroud กับ Sunfire Cape นะครับควรจะมีสองชิ้นนี้นะเพราะว่ามันต้องการเจาะเกาะแล้วก็ตัดคิวนะแล้วผมได้บั้มมาโดยที่ไม่ต้อง roll อะไรเยอะเลยก็คือปรับปรับไปเรื่องเลยแบบนี้คือบั้มผมสองแล้วด้วยแม่ง damage เพิ่มขึ้นมาอีกนะบอร์ดผมนะครับแล้วส่วนของ item ก็ค่อนข้างจะดีด้วยนะผมได้ belt มาสองอันแล้วก็มีผ้าคลุมอยู่แล้วผมสามารถทำเป็น Even Shroud กับ Sunfire ได้คือโอ้โหเชี่ยปรับปรับเป็นเรื่องบอร์ดผมตอนนี้คือค่อนข้างโคตร cap นะครับบอกเลยว่าใครเจอนี่ หน้าสั่นแน่นอน <laughs> ก็เดี๋ยวเหลือหา item ให้บั้มเลยครับบั้มก็ใส่เป็น Thief's Glove เลยครับดีที่สุดนะเออเพราะว่า item มันค่อนข้างจะ fix ตายตัวแล้วอะบั้มที่จะใส่ item ก็เป็นพวก Thief's Glove นี่แหละครับหรือไม่ก็ใส่เป็นพวก item tank ก็ได้ถ้าเหลือนะครับ item fighter อะไรก็ได้มีอะไรก็ใส่ให้มันไปครับบั้มไม่ได้ซีเรียสเรื่อง item อะไรขนาดนั้นเนาะ Thief's Glove แล้ว best in slot มันเลย <laughs> โอเคเดี๋ยวก็มาดูกันว่าบอร์ดแบบนี้จะมีใครเอาลงหรือเปล่านะครับกับสถานการณ์ตอนนี้คือบอกเลยว่า tempo เราดีกว่าชาวบ้านเยอะมากๆนะเวลสิบอยู่ไม่ไกลครับบาทสามดาวมีให้เห็นแน่นอนครับทุกคน ไล่กระทืบชาวบ้าน time นะครับตรงนี้ไม่มีใครไหวกับผมสักคนเห็นปะติดไฟยาวๆเลยนะครับเลือดนี่คือคงไว้ที่สามสิบสี่หลังจากที่เราทำต้นเกมมาค่อนข้างดีนะเพราะว่าเราเอาเลือดไปแลกกับเงินในช่วงต้นเกมมาดีนะครับแล้วบวกกับเราได้ augment ดีมาด้วยอย่างเช่น Invested เนี่ยทำให้ผมมาถึงตรงนี้ได้นะครับคือผม tempo ไวกว่าชาวบ้านไงทำให้ผมมาถึงตรงนี้ได้ก็คือชิลแล้วอะแต่ในรอบวงนี้คือเจอ Thief's Glove ให้บ้ามผมด้วยไอ้แค่เกมนี้ผมก็ใช้ดวงดีเหมือนกันนะเนี่ย เล่นเก่งอยู่พอควรนะครับเนี่ยไอ้ฝีมือผมตานี้หยอกหยอกหยอกไอ้ดวงดีนั่นแหละผมเจอหมีสองดาวก่อนเพื่อนเลยตอนนั้นอ่ะเออผมเล roll ไปไม่กี่ทีเจอหมีสองดาวแล้วก็ roll ขึ้นเวลเก้ามาไม่กี่ทีเหมือนกันเจอบ้ามสองดาวด้วยโอ้โหคือแบบทุกอย่างแม่ง perfect ไปหมดนะครับตานี้หลังจากต้นเกมนี่คือโดนกระทืบมายับยับอะเนาะนี่คือผมเก็บเงินมาที่เจ็ดสิบบาทได้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็เก็บยาวๆครับเวลสิบเลยเก็บ roll ฟรีเก็บอะไรไปยาวๆเลยครับห้าบาทสามดาวมีให้เห็นแน่นอนนะตรงนี้นะครับบอร์ดคือฮิตหมดแล้วอ่ะเหลือแค่เร็วที่ไม่สองดาวก็ช่างมันนะครับตัวบาทเดียวไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นแหละ stat มันก็ไม่ได้เยอะนะถ้าเกิดมันสองดาวนะครับมันเป็นแค่ตัวล่อ skill นิดๆหน่อยๆเองนะครับตัวเร็วนั้นนะนะก็นั่นแหละครับยาวๆไปเก็บเงินชิวๆครับตรงนี้ แล้วมา fight นี้นี่เหมือนผมจะเจอคู่ปรับว่ะเพราะบอร์ดนี้ก็ค่อนข้างฮิตนะครับทุกคนเห็นปะ item คือโคตรเยอะตัวคือโคตรฮิตนะครับ ที เอฟ สองดาว S สองดาวของ บี เอส มีกุนซูแสงด้วยโอ้โหเหมือนผมจะโดนว่ะรอบนี้เหมือนผมจะโดนนะเนี่ยแต่ว่าไม่เป็นไรครับผมมีโปโลเยอะเห็นปะตัวที่นักวางแผนผมอะโปโลผมเยอะต่อให้ผมแพ้รอบนี้ไปยังไงผมก็เสียเลือดมาเยอะแน่นอนเพราะว่าผมได้บ้านมาเร็วเห็นปะเนี่ยเหมือนเลือดผมลดไม่ถึงสิบแน่นอนลดไปสี่ครับกับเลือดที่เหลือสามสิบตรงนี้เห็นปะ <laughs> คือดีจัดปั้มตัวนี้ยิ่งได้ไวแม่งยิ่งเก็บ stack โปโลได้เยอะมัน save เลือดให้เราได้ชีวิตหนึ่งเลยนะเว้ยบ้ามอ่ะเป็นตัวที่โคตรเก่งไอ้แล้วแม่งไปได้เกือบทุกบอร์ดจริงๆก็เดี๋ยว scout ดูนะครับบอร์ดนี้คือไม่เท่าไหร่อันนี้คือบอร์ด Star Guardian ที่ผมบอกว่ามีคนเล่นอยู่หลายคนนะซึ่งคนนี้ก็เป็นคนที่รอดนะครับที่เหลือคือร่วงไปหมดแล้ว ก็ผมตอนนี้ก็คือบอร์ดค่อนข้างจะฮิตที่สุดแล้วเหลือแค่ไอ้บ้านที่ผมบอกเมื่อกี้แล้วบ้านนั้นคือฮิตกว่านิดหน่อยนะเพราะว่าเขาได้ item ดีนะครับบวกกับว่าเหมือนจะได้ Force Touch ให้แอดด้วยหรือเปล่ามันเป็นบอร์ดที่เล่นอ่า ที เอฟ Juggernaut หกครับกับแอดคู่กันนะนะโดยที่หาเป็น power up Force Touch อะที่มันจะ stun อะเออนั่นแหละคือแม่งโคตรเก่งเลยเว้ยทุกคนสายแอดหรือไม่ก็ตัวของ ที เอฟ อะแต่ผมจะลองหา content แล้วแต่มันหายากมากเลยเว้ยไอตัวของ Force Touch เนี่ยไม่รู้มันมีจริงอยู่หรือเปล่านะ <laughs> ผมหาไม่เจอสักทีก็เลยไม่ได้ content อ่าหก Juggernaut แอด ที เอฟ สักทีนะค่อนข้างจะเซ็งนะครับหา Force Touch ไม่เจอนั่นแหละนี่คือผมได้ Lee Sin มาเรียบร้อยแล้วกับ trade ที่ค่อนข้างจะ perfect จัดๆนะครับตานี้คือลง Lee Sin ตอนเวลสิบนี่คือ trade มันพอดีเป๊ะเลยเว้ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะฟินพอควรเลย <laughs> roll ด้วยครับได้เป็น Lee Sin สองดาวเรียบร้อยแล้ว Lee Sin ไม่มีใครใช้นะตานี้คือ หวานเลยเราชิวๆเลยก็ได้เป็น Adaptive Helm มาซึ่งไม่ได้ซีเรียสแล้วครับ item เราค่อนข้างจะ บี เอส หมดแล้วก็ใส่ให้ป๊อปปี้ไปก็ได้แล้วก็ขายพวกตัวห้าบาทที่ไม่ได้ใช้ทิ้งแล้วกันสี่บาทนี่ผมน่าจะตัด choice แล้วครับน่าจะขายทิ้งแล้วเพราะว่าทำไม่ได้แน่นอนเพราะว่าบ้านนี้ก็เล่นตัวของ Star Guardian เนาะทำจิงทำเอ่อป๊อปปี้ไม่ได้แน่นอนก็เดี๋ยวขายทิ้งแล้วกันทำห้าบาทแล้วกันไหนๆก็เวลสิบแล้วนะครับบวกมี invested ด้วย ชิวๆเลยเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ตอนไหนนะเลือดแต่ละคนคือพอๆกันหมดเลยนะบ้าน Star Guardian นี่คือเราไหวชิวเลยก็เดี๋ยวขายพวกตัวห้าบาทนะครับเก็บเงินแต่เหมือนจะไม่ทันว่ะคิดช้าไปหน่อยไม่งั้นผมได้ roll ฟรีรอบหนึ่งแล้วเนี่ยเอออย่างดีนะครับที่มันเก็บเด้งเงินที่มาที่ห้าสิบแล้วผมยังได้ roll ฟรีอยู่ก็โอเคได้อยู่ แล้วเจอเป็นป๊อปปี้หกตัวแต่มันมีคนเล่นน่ะมันน่าจะทำไม่ได้แล้วครับและ Lee Sin ออกมาตัวที่สี่เรียบร้อยแล้วตัวที่ห้าออกมาแล้วและตัวที่หกออกมาแล้วโอ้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 ปรับปรับเป็นเรื่องเป็นเรื่องเป็นเรื่องละยังไง ออกมาตัวที่เจ็ดไหมขาดอีกแค่สองตัวเพราะว่าผมมี dupe ทองครับทุกคนโอ้โหแล้วตัวที่เจ็ดโผล่มาไงขาดอีกแค่ตัวเดียวเท่านั้น มาหรือยัง ยังนิ่งอยู่ยังนิ่งอยู่ยังใจเย็นอยู่ โอเคใจเย็นได้ครับแล้วถ้าเกิดเหลือประมาณสามคนสุดท้ายเดี๋ยวผมขายบอร์ดแล้วขายบอร์ดแม่งเลยเพราะว่าเลือดผมเหลือสองชีวิตอะยังไงผมหายแค่ตัวเดียวเองทุกคนแต่มันมีคนเล่น Juggernaut อะดิผมลืมไปแล้วตรงนั้นอะแต่ยังไงคือเราเจอ Lee Sin ตั้งเจ็ดตัวแล้วอะซึ่งเราใช้ใช้แค่แปดอะฝั่งตรงข้ามตัดไปตัวหนึ่งก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเยอะเว้ยมันก็มีปัญหาแหละแต่คือเรามี dupe ทองอะผมว่ามันควรจะได้นะเออเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเจอหรือเปล่านะครับหรือไม่ก็ภาวนาให้คนนั้นตายเหมือนจะร่วงไปแล้วหรือเปล่ายังนะครับเลือดเขาเหลือสิบ รอบนี้ผมต้องขายบอร์ดแล้ววะทุกคน น่าจะลุยรอบนี้แหละครับ Lee Sin one off เท่านั้น ไปไหม ไปแล้วครับจริงไปแล้วหนึ่ง roll ครับ ไปอีกตัวหนึ่งแล้วบัมเพิ่มมา และไปครับขาดอีกแค่ <laughs> เรียบร้อยไม่ต้องพูดอะไรเยอะตานี้ roll ง่ายๆชิวๆเดี๋ยวลอง roll บัมดูแล้วกันเผื่อมันออก Lee Sin สามดาวโดยที่ไม่ต้องแบบใช้ dupe แต่ไม่เอาแล้วเดี๋ยวไม่ทันนะครับเราอยากแอค Lee Sin ไงผมอยากให้มันโชว์ได้สาม Stand นะ Lee Sin นะทุกคนไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะเดี๋ยวมาลองดูกันครับอันนี้เป็น Stand ที่ผมจะเลือกก็น่าจะเป็น Juggernaut ก่อนนะเพราะว่า Juggernaut นี่น่าจะเป็น Stand ที่ใช้กันบ่อยที่สุดแล้วเนาะเดี๋ยวมาดูกันว่าความสามารถของ Lee Sin สามดาวกับ Stand Juggernaut จะทำอะไรได้นะครับแค่ไปหนึ่งทีแล้วต่อยออกนอกบอร์ดไปเลยนะครับตรงนั้น สี่ห้า ตัวไม่ต้องเล่นแล้วต่อยไปอีกหนึ่งทีแล้วเหมือนจะโดนยิงฟรีอยู่แต่ติด Edge of Night แล้วขออนุญาตซัดหน้าไปอีกหนึ่งทีแล้วร่วงออกไปหมดเลยนะครับกลายเป็น true damage แล้วร่วงไปหนึ่งคนแล้วคนนี้เจอร่างผีเรา Lee Sin เกือบตายเหมือนกันนะครับตรงนั้นอะ <laughs> เกือบไม่รอดไอ้เหี้ย Lee Sin Lee Sin Stand Juggernaut เนี่ยผมว่ามันเป็น Stand ที่อ่อนที่สุดแล้วนะทุกคนถ้าเกิดจะเล่นก็ควรเลือก Stand อื่นนะแต่ที่ที่ผมเลือกมาให้ดูเพราะว่ามันเป็น Stand ที่ใช้เยอะที่สุดแล้วไงไอ้ Juggernaut นะครับก็ จะให้เก่งสุดเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นอะไรนะก็ลองพิจารณาดูเอานะครับแต่ผมบอกเลยว่า Juggernaut Stand นี้แม่งอ่อนสุดแล้วใน Lee Sin สามดาวอะทุกคนแต่ถ้าเกิดเป็น Lee Sin สองดาวทั่วไปคือ Juggernaut เนี่ยแม่งเก่งสุดแล้วอะเพราะว่าแม่งใช้ได้เกือบทุก comp เลยนะครับ Juggernaut เนาะ โอเคเดี๋ยวมาใส่ power up ให้ Lee Sin สักนิดหนึ่งแล้วกันก็ item ผมใส่แค่นี้พอนะนี่สามชิ้นนี้แล้วกันไหนๆก็ไหนๆละแต่เขาไม่กดยอมนะครับเขาให้เราได้โชว์นะก็โอเคนะครับเขาน่าจะรอดู Stand อื่นๆมั้งก็เดี๋ยวโชว์ให้เขาสักนิดนึงอันนี้ผมกำลังเลอยู่เอาเป็นอะไรดีเอาเป็น executioner แล้วกันแต่ว่าเลือดฝั่งตรงข้ามเหลือแค่ชีวิตเดียวเองอ่ะทุกคนผมน่าจะเล่นให้ครบทั้งสาม Stand ในเกมนี้ไม่ได้เดี๋ยวผมไปเล่นเพิ่มอ่ามาอีกเกมหนึ่งแล้วกันแล้วก็จะเป็น Lee Sin Stand ของ Duelist มาให้ดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงเนาะอันนี้คือ Stand ของ Executioner แล้วโดดขึ้นฟ้าแล้วต่อยเป็น True Damage Damage แค่สองร้อยแต่หายไปทั้งบอร์ดคือเด้งออกไปนอกบอร์ด <laughs> และนี่คือเกมที่ผมไปเล่นมานอกรอบนะครับเลือก Stand เป็น Duelist ที่ผมค้างไว้ให้ทุกคนได้ดูเนาะอันนี้คือเกมที่ผมก็เล่นได้ครบสาม Stand เลยแต่ว่าเอาเป็นเกมที่ผมเล่นไว้ก่อนหน้าแล้วกันก็เกมนี้มันค่อนข้างเจอบอทเยอะผมเลยไม่เอาแล้วกันเอามาให้ดูเป็น Stand ของ Duelist นะครับมันความสามารถจะเป็นประมาณนี้เลยคือแม่งต่อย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 ทุกตัวตายไปหมดเลย damage สองหมื่นกว่า Stand เก่งสุดก็อย่างที่บอกแหละครับ ไอตัวของ Executioner น่าจะเก่งสุดแล้วกระโดดขึ้นไปต่อยลงมาคือแม่งหายหมดบอร์ดแล้วอะ damage แค่หลักหน่วยอะบางทีนะคือแม่งหายหมดบอร์ดแล้วนะครับ Stand อ่อนสุดก็น่าจะเป็น Juggernaut แหละสำหรับผมนะ แล้วก็ Duelist นี่คือกลางๆนะครับก็ไม่ได้ไม่ได้แย่ไม่ได้เวอร์แบบตัวของ Executioner โอเคก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้เนาะก็ลองเอาไปเล่นดูนะครับสำหรับ comp ของหมีจิงซึ่งเป็นอีกหนึ่ง comp ที่ meta มากๆนะครับรีบเล่นก่อนมันจะ nerf แล้วกันเพราะว่าผมได้ยินมาว่ามันจะ nerf อยู่นะครับไม่กี่วันนี่แหละก็ลองเอาไปเล่นกันก่อนเก็บ rank กันให้ได้เร็วๆนะครับขอให้ทุกคนขึ้น Challenger ได้ แล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันนะผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ใครที่อยากจะเติมเกม ผมก็ขอแนะนำร้านเติมเกม Over Top Up ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้เล่นมือถือหรือ พี ซี Over Top Up ก็สามารถเติมให้คุณได้ มั่นใจได้เลย เพราะมีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คน จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เปิดมานานกว่า ห้า ปีรีวิวแน่น ๆ แน่นอน ใครที่สนใจสามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้ description ผมได้เลยนะครับ เติมด้วยตัวเองก็ง่าย หรือจะเติมกับแอดมินก็ได้เหมือนกัน เติมเกมให้คุ้มต้องเติมที่ Over Top Up รับรองไม่มีผิดหวังแน่นอน